ผูกเปนอนเว็นใต้เถียงนาเสยแล้ว <laughs> โอ้ยนุกนาน
ชิว
ชิวๆหาน้ำบาดาลติ
ๆเย็น
ลมเย็นสวยๆบอกพี่น้องโอ
เออ้
ย
เป็นวัดพูดแล้วเจ้า
เรื่องบรรยากาศ <laughs> คักปานยัง
นอนหน้าบ่ห้องแรง
ห่วย ยุ่งสิบ่หามติ
เอามีม่วงอยู่
เฮ็ดให้มันเรียบร้อยก่อน ให้มันระบบความปลอดภัยก่อนเนี่ยนี่เราเปผู้ละโตนอนเว้นเซ้ยแล้ว <laughs> นี่แล้ว นอนทาน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ย สบายใจงัวกะห้อง <laughs> ตัดหญ้าให้กินสองรอบแล้ว กินเบิดมือคือ วิถีหมอลำเกษตรกรนะคะทุกคน เดี๋ยวรอน้ำบาดาลมันโป่งออกก่อน นอนทาจังหวะนี้ นั่งที่ปลูกต้นไม้ดังแรงหุ่นละ สบายใจ เฮ้ย <laughs>
อีกเยอะ
เวียกนะอีกเยอะ
ต้นไม้มาเป็นร้อย
<laughs> เออ บ่ทันได้ปลูกหยังอยู่
มันได้ลงดินจักต้นอยู่ ชิวโพด